สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เป็นวันที่ 22 สิงหาคม ปี 2568 หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ ความในใจของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ เขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ก่อนที่จะอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงาน และความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน ในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ ความในใจของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจคุณ เขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณในค่ำคืนนี้ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของวันเวลาวันเวลาที่หมุนเปลี่ยนเวียนไปโชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังที่จะเข้ามาให้คุณวันที่เราได้พบวันที่เราได้เจอวันที่พลัดพรากวันที่สุขวันที่สมหวังมีทุกอารมณ์และความรู้สึกในการเวลาของเราวันที่ผ่านไปกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อดีตและอนาคตที่คุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณมีพลังงานไพ่10ดาบนะครับเป็นพลังงานไพ่ความเจ็บปวดความเหนื่อยแล้วกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาพยายามทำเพื่อเขาเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดมันเหมือนกับความรู้สึกที่เราเดินถอยห่างจากเขามาในวันที่เราห่างไกลในวันที่เราไม่ได้พบในวันที่เราไม่ได้เจอมีคนที่กำลังทุกข์ใจมีคนที่กำลังเศร้าและกำลังเสียใจมีไพ่ของเดทการจบการเลิกราการหย่าร้างการมีไพ่ของพ่อไม้แม่ไม้ได้นะครับเป็นไพ่ของความรู้สึกในตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่กำลังเริ่มที่จะจบหรือตัดจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของเราเองในความภาครักในความรู้สึกมีคนที่ยังไม่อยากภาครักคุณด้วยความเจ็บปวดเขาอยากภาครักคุณด้วยความผูกพันนะใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดความรู้สึกมันอาจเป็นฝ่ายเราที่ยังเป็นห่วงเขาอยู่ยังแคร์เขาอยู่ยังรักเขาอยู่มันเหมือนความรู้สึกของเราเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ลังเลตัดสินใจในว่าจะรอหรือไปต่อในความรู้สึกของเราต่อไปนะมีพลังงานไพ่ใน The Empress นะครับเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกิดวันศุกร์ได้มันเหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้เรากลับมารักตัวเองมากขึ้นการดูแลของคุณคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่แคร์ความรู้สึกแคร์ความคิดกับคนที่รักกับคนที่แคร์มันเหมือนกับการที่เราดูแลด้วยหัวใจเราดูแลด้วยความจริงใจและความซื่อสัตย์ของเราแต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาคือคนที่ไม่ได้ให้ความเชื่อมั่นและไม่ให้ความเชื่อใจ ในวันนั้นมีพลังงานให้การติดต่อการพูดการคุยในวันนั้นอาจเป็นฝ่ายเราที่บอกแล้วในความรู้สึกว่าในสิ่งที่ผ่านมาเราอยากได้รับกับคนที่เข้ามาแล้วเป็นความเป็นจริงเราไม่อยากได้รับกับความหลอกลวงเราไม่อยากได้รับกับความไม่จริงใจหรือมีคนที่กำลังส่งข้อความไปง้อหรือไปขอโอกาสการง้อขอคืนดีหรือตอนนี้มีคนที่ส่งข้อความอยากให้คุณเปิดอ่านข้อความอยากเห็นในความรู้สึกของคุณว่ายังรักว่ายังแคร์เขาอยู่ไหมมีพลังงานไพ่ Six of Wands Victory ความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะทุกเรื่องราวมีทั้งปัญหามีทั้งความขัดแย้งมีทั้งความไม่เข้าใจมีหลายอารมณ์และความรู้สึกมีทั้งสุขทุกข์เศร้าปะปนกันไปมันคือรสชาติของชีวิตนะมีพลังงานไพ่5ถ้วยนะครับความผิดหวังความเศร้าความเสียใจถ้วยที่มันลงไปแล้วความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมันก็คงหวนกลับคืนมาในความรู้สึกของเราไม่ได้เป็นฝ่ายเขาคนนั้นที่กำลังเสียใจและกำลังเสียดายว่าทำไมในวันนั้นถึงทำให้คนที่รักคนที่แคร์คนที่ห่วงใยกับเขาต้องเจ็บปวดในวันนั้นนะมีพลังงานไพ่ใน King of Wands ราชาแห่งไฟคุณเป็นคนที่ทุ่มเทอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทุ่มเทด้วยหัวใจและความรู้สึกคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะปกป้องกับคนที่รักกับคนที่แคร์หรือในช่วงนี้อาจโฟกัสถึงเรื่องการงานความรับผิดชอบหน้าที่ในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงในวันที่ห่างไกลในวันที่ไกลห่างมีคนที่ห่างไกลกำลังคิดถึงคุณอยู่หรือเขาอาจเป็นฝ่ายที่เดินหน้าก่อนง้อคุณก่อน take action คุณก่อนนะครับเป็นพลังงานไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ของ9เหรียญความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองคุณเป็นคนที่ออกแบบในความรู้สึกของคุณคุณรู้อันไหนดีอันไหนจริงอันไหนไม่จริงอันไหนควรคู่กับเราอันไหนที่ไม่ดีก็ต้องปล่อยไปเราบังคับใจใครไม่ได้ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจเราก็สุดจะรั้งเราก็สุดจะยื้อเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่ปล่อยไปในวันที่เขากลับมาตกตะกอนในวันที่เขากลับมาแล้วไม่เห็นคุณในเส้นทางเดินของเขาอีกเขาอยากมีคุณในทุกการกระทำเขาอยากกลับมามีคุณในทุกเส้นทางเดินหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากไปพบอยากไปเจออยากไปพูดอยากไปคุยอยากไปเคลียร์ใจกับคุณนะในตอนนี้เขากำลังกระวนกระวายกำลังร้อนรนกำลังร้อนใจวันเวลาที่ผ่านไปรวดเร็วอยากทำอะไรอยากเคลียร์อะไรให้มันชัดเจนในความรู้สึกของเราในวันนี้มีคนที่รู้ใจว่าเขารักว่าเขาแคร์คุณมากแค่ไหนคุณคือคนที่เขาอยากอยู่ด้วยคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าในตัวตนของเขา เขาเป็นยังไงบ้างนะ มีไพ่ของ Two of Pentacles เป็นพลังงานไพ่ความสับสนความลังเล ความไม่แน่นอน ในวันที่ไม่มีคุณนี้ทุกสิ่งทุกอย่างช่างไม่แน่นอนเหลือเกิน ในวันพรุ่งนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรในว่าความเสี่ยงในวันข้างหน้า แต่ในตอนนี้เขากำลังรู้ใจตัวของเขาเองว่าเขาขาดคุณไม่ได้ค่ำคืนนี้มีคนที่เฝ้าคิดถึง มีคนที่เฝ้าโหยหา มีคนที่อยากให้คุณรับรู้ในความรู้สึกของเขาในตอนนี้จัตติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอคำมั่นคำสัญญา ข้อตกลงคำผูกพันคำผูกมัด มีคนที่คิดถึงคำสัญญาในวันนั้นที่เขาเคยสัญญา ว่าเขาจะไม่ทำผิดสัญญาว่าเขาจะดูแลคุณว่าเขาจะทำเพื่อคุณ ว่าเขาจะอยู่เคียงข้างคุณในวันที่ทุกข์ในวันที่เศร้าในวันที่สุขในวันที่เสียใจ เราจะอยู่ไปด้วยกันมีพลังงานไพ่ Six of Pentacles เป็นไพ่ของการที่เป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน หรือมีคนที่กำลังถือช่อดอกไม้ มาขอโอกาสมาง้อขอคืนดี หรือเขากำลังหาของขวัญของฝากไปง้อคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน King of Pentacles ราชาถือเหรียญนะเป็นพลังงานเพื่อความมั่นคงการดูแลและความห่วงใยเขาอยากกลับมาชดเชยในสิ่งที่ขาดหาย เขาอยากดูแลคุณให้มากกว่าเดิม ในตอนนี้เขากำลังเก็บเงินหาเงิน หาเงินที่จะสร้างอนาคตและครอบครัวกับคุณ หรือเป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกที่เขาอยาก support ในจิตใจและในความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่ง ในความรู้สึกของเขาตอนนี้กำลังทุกข์กำลังเศร้ากำลังเสียใจและกำลังทรมานใจ ในวันที่ไม่ได้พบเจอกับคนที่รักกับคนที่ห่วงใย มีไพ่ของ Nine of Cups นี่คือพลังงานไพ่การกลับมาของเขาคนนั้น คนที่จะกลับมาง้อคุณ คนที่จะกลับมาห่วงใยคุณและเขาจะดูแลคุณให้ดีกว่าที่เคยเป็นนะ มีพลังงานไพ่ Two of Cups ความรักความห่วงใย เขาอยากโอบกอดคุณไว้นานๆในวันที่เป็นปัจจุบัน เขาอยากโอบกอดกับคนที่รักกับคนที่ห่วงใยมองตาแล้วรู้ใจ มีคนที่อยากมองตาแล้วเห็นในแววตาของคุณอีกครั้งหนึ่ง ในแววตาที่รักในแววตาที่เอาใจใส่ ในแววตาที่คุ้นเคย หัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินของความรัก มันเหมือนมีพลังงานให้เขาอยากจะเป็นฝ่ายที่อยากบอกคำว่าเขารักคุณเขาอยากให้คุณได้ยินเสียงแห่งความรู้สึกที่เขาจะบอกกับคุณ เขาอยากรู้ใจคุณว่าคุณยังรักว่าคุณจะเปิดโอกาสให้เขาเข้าไปในความรู้สึกของคุณหรือเปล่า มีพลังงานไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้า ความเสียใจ การติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆเขาก็ยังเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้ เขาเอาคุณออกจากหัวของเขาไม่ได้ มันมีเรื่องราวอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลาในเรื่องของคุณว่าจะทำวิธีไหนที่ให้คุณให้อภัย ให้คุณหวนกลับ ให้คุณหวนคืน ให้คุณมาพบ ให้คุณมาเจอเขา มีไพ่ของ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎเป็นพลังงานไพ่การเดินทาง หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่นัดคุณไป ง้อไปขอคืนดีหรือการที่ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันในเส้นทางเดินเดียวกันมีคนที่อยากไปพบมีคนที่อยากไปเจอคุณ The Magician The Magician เป็นไพ่ของการเริ่มต้นการเรียนรู้ไปด้วยกันนะมีไพ่ของการที่ในวันนี้ที่เขาไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมาแล้วมีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าคุณคือคนที่พิเศษที่สุดในหัวใจของเขาเขารู้ใจตัวเองเขาอยากกลับไปเริ่มต้นกับคุณนะมีพลังงานไพ่ Knight of Cups คุณคือถ้วยแห่งความเติมเต็มคุณคือความอบอุ่นคุณคือการดูแลความรักคือการดูแลและการให้ด้วยหัวใจให้ด้วยความรู้สึกให้โดยไม่หวังผลตอบแทนต่างฝ่ายต่างให้ต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกัน The Hermit ชาวกันลัคนากันเป็นไพ่ของความโดดเดี่ยวความเหน็บหนาวในวันที่เขาโดดเดี่ยวในวันที่เขาเดี่ยวดายในวันที่เขาไม่เหลือใครเขาคิดถึงคุณเป็นคนแรกนะมีพลังงานไพ่ Page of Swords มีพลังงานไพ่5ดาบ การเลิกลาการหย่าร้างในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ใจร้อนวู่วามเอาอารมณ์ชนะใจ เอาชนะคุณทุกๆอย่างแต่ตอนนี้เขารู้ใจแล้วว่าคุณคือคนที่เขารักที่สุดเขาอยากกลับไปดูแลหัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งนะความมีเสน่ห์ของคุณหรือมีคนที่กำลังแอบมองภาพคุณแอบมองรูปคุณแอบมองโปรไฟล์คุณตอนนี้คุณดูดีคุณดูมีเสน่ห์คุณดูมีคุณค่าคุณเป็นคนที่น่าค้นหาคุณเป็นคนที่อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาในวันนี้แต่เขาเป็นฝ่ายที่อยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณนะการรอคอยให้วันเวลาและกาลเวลาเขายังรอคอยคุณอยู่ในที่เดิมในสิ่งเดิมๆในสิ่งที่คุณเคยทิ้งเรื่องราวต่างๆไว้ให้กับเขาตั้งมากมายความรู้สึกในตอนนี้ของเขาเป็น10เหรียญคุณคือครอบครัวคุณคือความอบอุ่นคุณคือความมั่นคงคุณคือการดูแลเขาอยากมั่นคงกับคุณหรือคุณกับเขามีทรัพย์สินเงินทองร่วมกันมีบ้านมีรถมีที่ดินนะเขาอยากมีทุกๆอย่างร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน5ดาบนะการเลิกราการหย่าร้างมีคนที่กำลังในวันที่เขารู้ใจในวันที่สายไปหรือเปล่าในวันที่ขาดคุณไปโอกาสที่มีไว้ให้คนแก้ไขไม่ใช่มีไว้ให้คนแก้ตัวเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นที่ดีขอโอกาสให้เขาได้เข้าไป ในความสัมพันธ์ของคุณเขาจะดูแลให้คุณรักเขาให้ได้นะมันเหมือนความรู้สึกตอนนี้เขาเป็นฝ่ายที่รักและยังห่วงใยและแคร์คุณมากในวันที่เขาไปเรียนรู้ในเวลาที่ไม่มีคุณในวันที่ขาดกันไปในทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นวันเวลาในทุกๆวันเขาอยากลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วพบเจอหน้าคุณเป็นคนแรกเล่าเรื่องทุกสิ่งทุกๆอย่างให้กับคุณได้ฟังเขาจะหยุดเวลาไว้ที่คุณเพียงคนเดียวในความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้ ขอเช็คพลังงานในข้อความนะครับ มีพลังงานไพ่ The Magician นะ The Magician คือการเริ่มต้น เขาอยากเริ่มต้นกับคุณ เขาอยากทำทุกสิ่งทุกๆอย่าง ให้คุณเห็นในหัวใจและคุณเห็นในทุกอย่างกับเขา เขากำลังสร้างตัวตน เขากำลังสร้างทุกสิ่งทุกๆอย่างด้วยตัวของเขา ในตอนนี้เขากำลังมุ่งมั่นในหน้าที่ของเขานะ มีพลังงานไพ่ The Empress นะ ความห่วงใยและความดูแล มันเหมือนความอบอุ่นและความห่วงใย ตอนนี้ความรู้สึกของเขามีคุณอยู่เต็มหัวใจของเขา มีไพ่พลังงานไพ่ Nine of Pentacles เป็นอัศวินถือเหรียญ เป็นพลังงานไพ่การวางแผนการที่จะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ เขาไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร แต่เขารู้ว่าในทุกๆวัน เขาจะทำให้โอกาสที่คุณมอบให้เขาดีที่สุดในทุกวันเวลาที่ได้อยู่กับคุณ King of Swords ราชาถือดาบ คนที่มีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มมาก คนที่ปากแข็งพูดไม่เก่ง หรือคนที่ปากหนัก ในตอนนี้เขาจะกลับไปขอโทษคุณนะ มีพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเขากำลังอธิษฐาน ขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจ ให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขา หรือการที่เขากำลังคิดได้และกำลังตกตะกอนแห่งความคิด ในตอนนี้เขารู้สึกผิดและเขากำลังสำนึกผิดในสิ่งที่เขากระทำลงไปนะ มีพลังงานไพ่ Page of Wands นะ การเริ่มต้นใหม่นะครับ เป็นไพ่พลังงานไพ่การทักทายได้ในวันที่เขากลับมา หรือการที่เขากำลังส่งข้อความง้อขอคืนดีกับคุณ มีพลังงานไพ่ความฝันความหวัง เขามีคุณอยู่ในความฝันของเขาอยู่ตลอดเวลา เขาคิดถึงความฝันที่มีคุณในวันนั้น เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากให้ความฝันและความหวังที่มีคุณนี้เป็นความเป็นจริง เขาไม่อยากฝันไปวันๆหรือลมๆแล้งๆในตัวของเขา เขาอยากรู้ใจคุณนะ มีพลังงานไพ่9ถ้วยนะครับ เป็นพลังงานไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดังใจ ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เบื่อในตัวของเขา ไม่ได้ดังใจกับในตัวของเขา ทำไมในวันนั้นเขาถึงทำให้คนที่รักคนที่แคร์คนที่ห่วงใยเจ็บปวดเพราะเขา ในตอนนี้เขากำลังเจ็บปวดมากกว่าคุณเป็นร้อยเท่านะ มีพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับ การปกปิดการซ่อนเร้นการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรอง มีคนที่หงุดหงิด มีคนที่ว้าวุ่น มีคนที่กังวลใจ มีคนที่คิดถึงคุณนะ มันเหมือนกับการที่เขาข่มตาหลับลงครั้งใดภาพของคุณขึ้นมาในความคิดของเขาอยู่ตลอดเวลา หรือต่างฝ่ายต่างคิดถึงกัน หรือในตอนนี้เขาอยากให้คุณเห็นในความรู้สึกหรือในหัวใจของเขาว่าเขามีคุณเพียงคนเดียวนะ มีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ มีพลังงานไพ่ Nine of Cups กัลยาณมิตรหรือการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีการช่วยเหลือและการเกื้อกูลซึ่งกันและกันในวันที่คุณเดินจากในวันที่คุณถอยจาก เขากำลังคิดถึงคนที่ ดูแลและคนที่ห่วงใยเขาไม่อยากเห็นภาพคุณเลือนลางจางหายไปจากชีวิตของเขา เพราะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้แล้วว่าในโลกใบนี้หรือในสัจธรรมแห่งนี้ มีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความพลัดพรากมีทั้งพบมีเจอ มีจากมีลา แต่เขาอยากจากคุณด้วยความรักและความห่วงใยเขามีคุณเพียงคนเดียวในหัวใจของเขามีไพ่พลังไพ่ใน King of Wands ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังอ่านใจอ่านความคิดอ่านความรู้สึกของคุณ เขาอ่านใจคุณไม่ออกคุณนิ่ง คุณเฉย คุณชา คุณเฉยไป คุณอาจจะเป็นฝ่ายเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลัวใจของคุณ กลัวใจของคุณไม่ให้โอกาสไม่ให้อภัยในสิ่งที่เขาทำผิดไปมีพลังงานไพ่ Six of Cups สิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันวานคิดถึงสิ่งเก่าๆคิดถึงสิ่งเดิมๆอยากหวนกลับอยากหวนคืนเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของคำมั่นคำสัญญาเขาจะสัญญากับคุณนะเขาสัญญาว่าเขาจะไม่ทำผิดอีกเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจเขาจะไม่ทำให้คุณเจ็บปวดในการกระทำของเขาอีกแล้วในตอนนี้มีพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดการกระทำแก้ไขได้ที่พฤติกรรมและการกระทำไม่มีใครแก้กรรมให้กับใครได้ต้องแก้ที่ตัวของเขาในตอนนี้เขากำลังกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแก้ไขในตัวของเขาเองในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปทุกคนผิดได้พลั้งได้เผลอได้อารมณ์และความชั่ววูบในความรู้สึกในตอนนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ใช้ อารมณ์เหนือกว่าความคิดเหนือกว่าความรู้สึกเหนือกว่าจิตใต้สำนึกในตอนนี้มีคนที่กำลังสำนึกในสิ่งที่ผิดไปในสิ่งที่พลาดไปเขาอยากบอกคุณว่าเขาขอโทษในสิ่งที่เขากระทำผิดไปในสิ่งที่ผ่านมานะขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับว่าไพ่จะสรุปและแนะนำให้กับคุณยังไงนะ มีไพ่พลังงานไพ่แปดถ้วยนะในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกของเราเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเจ็บปวดและเราเป็นฝ่ายที่หันหลังออกมาจากเขาในวันที่เราหันหลังให้กับเขามีคนที่กำลังไต่ต่อมีคนที่กำลังคิดถึงมีคนที่จะกลับมายื้อมารั้งคุณไว้นะเขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้วความใจเด็ดของคุณความเข้มแข็งของคุณคุณอาจจะไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ให้อภัยกับเขาได้แต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ถามหัวใจและความรู้สึกของคุณว่าคุณยังพร้อมให้อภัยหรือคุณยังพร้อมให้โอกาสกับเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณอยู่ไหมนะมีพลังงานไพ่ใน Eight of Pentacles นะ Eight of Pentacles คือสิ่งดีโชคดีคุณค่าในวันนั้นเขาดีโชคดีขนาดไหนที่มีคุณเป็นคนที่เคียงคู่เป็นคนที่ให้กำลังใจเขาในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาพลาดในวันที่เขาผิดในวันที่เขาเสียใจมีคุณคอยอยู่เคียงข้างเขาเขาอยากกลับมาชดเชยวันที่ขาดหายสิ่งที่ขาดไปให้กับคุณมากกว่าเดิม มากกว่าในวันนั้นที่เขาเคยทำผิดไว้กับคุณนะมีพลังงานให้ความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากมีคนที่กินไม่ได้มีคนที่นอนไม่หลับ มีคนที่ทุกข์ใจหนักมากทุกข์ใจเพราะคิดถึงคุณทุกข์ใจเพราะโหยหาคุณมากนะมีพลังงานไพ่ Ten of Cups คุณคือความอบอุ่นคุณคือความเติมเต็มคุณคือคนในครอบครัวคุณคือครอบครัวของเขาในตอนนี้เขารู้แล้วว่าใครคือความรักและความห่วงใยและความผูกพันนะมีพลังงานไพ่ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาเขาขอโอกาสให้กับเขาได้แก้ไขนะมีพลังงานไพ่9ถ้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่ความเติมเต็มในถ้วยแห่งความรู้สึกที่มีคุณเป็นไพ่ของเดทการจบกันการเลิกรากันมันเหมือนข้อความการที่เรา ต่างฝ่ายต่างจบกันไปในวันนั้นกลับมาปรับความเข้าใจกันในวันนี้การกลับมาพูดคุยและการกลับมาบอกถึงความรู้สึกที่แท้จริงซึ่งกันและกันในความรู้สึกของเราเราเป็นฝ่ายที่ชัดเจนอยู่แล้วแต่เราจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึกของเขาว่าเขาชัดเจนกับเราหรือเปล่าแต่ในตอนนี้เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณไม่ว่าจะเป็นทุกเรื่องที่เขาเคยทำผิดกับคุณไว้เขาจะเคลียร์ทุกปัญหาเขาจะเคลียร์ทุกประเด็นกับคุณนะมีพลังงานไพ่ The Fool เริ่มต้นกันอีกได้หรือเปล่าเขาอยากกลับไปเริ่มต้นกับคุณเขาอยากกลับไปเห็นในทุกๆวันที่มีคุณที่เป็นคนที่กุมมือในทุกวันที่เราได้ก้าวไปในวันที่เป็นของคุณกับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่เขาเสียใจนะเขาเสียใจเขาขอโทษในสิ่งที่วันนั้นเขาได้ทำ ไม่ดีไว้ต่อคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ดีไฮพิเทศความรักความอบอุ่น การซ่อนเร้นเขาซ่อนใจของเขาไม่ได้ เขาซ่อนอารมณ์และความรู้สึกของเขาไม่ได้ เขามีคุณอยู่ในหัวใจและเขารักคุณมากนะเขาอยากให้คุณรับรู้ในความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ